ไป
อ้าวญาติโยมผู้ใดเอาไปใช้แล้วก็ขอให้โชคใหญ่เข้าโชคใหญ่มหาศาลไผมีกิจการงานถ้าตามลงให้สูงเร็วให้เป็นเที่ยวเป็นขันอย่ามีวันต่อยต่ำไผมีการงานทำให้ได้เรียนยศเรียนสั้นทวีขึ้นดูบ่เศร้า ขอให้โชคใหญ่เขามีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์จะเบียดเบียนตัวเจ้าขอให้เงินค้ำเขาไหลมาหุ้มคือน้ำแกงให้ได้นั่งนั่งมึนนับแบ่งแรงเศร้านับบ่ไหวเด้อ
สาธุ
มาเราบอกเลขเชือกผูกข้ออาจารย์น่ะเพิ่นคือการันตีคักแท้ว่า เลขเป็นตะเขาได้ยินข่าวว่าฝันดีคักแท้บ่
ก็ไปตัวไปฮกกมานี่มาฮอดนี่เห็นบ่นี่
เพชรไปคือผีบ้าว่าแม่นบ่าวเสี่ยงบาดนี่
เอ้าสิผีบ้าจังไดมาดูถูกบักห้าแสนได้จังไดเนี่ยห้าแสนเนี่ย
แม่นอยู่ก็เอาไปทับกันโพดเว้ย
เอ้าก็สิเฮ็ดจังไดเนาะก็
อาจารย์ เอฟ ซี บ่เห็น
บ่แม่นหยังว่าลางคนน่ะโทรมาถามว่าของเบิดแล้วไปนี่หกก็ไปเอามานี่
อื ม
นี่หกก็ไปเอามาแต่ขนาดตัวหอยอยู่ข้อแท้ๆก็มาคุ้มบูชาดิเดี๋ยวนี้
เอามาใหม่ๆ แม่นค่ะ
เอาตัวอยู่ข้อบุญพระรวยแล้วเท่าใดก็กล้าให้ ว่าแต่ได้ตัวหอยอยู่ข้อว่าซั่น
บางห้าแสนเนี่ย
เออสิเอาเท่าใดว่าซั่นบักห้าแสนเนี่ยว่าซั่นดอก
อืม
สิว่างไดซั่นอันนี้บักหกแสนเด้อซั่นนี่ว่า
บักแปดแสน
เออ ก็ยังว่าของบ่พอกันพ่อพี่น้องก็เลยขมือเช้านี้ก็เลยเข้าไปเอามีโอกาสได้ไปเว้าไปคุยตัวเลขนี่การันตี
เอาเรื่องตีแบบเลยค่ะ
เพิ่นบอกว่ามาแน่
เลขเชือกเนี่ย
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เว้าสู่ฟังเลขเชือกเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบกันเข้ามาว่าเพิ่นมั่นใจ
อืม ค่ะ
อันดับแรก คือ จังที่สำคัญ ของที่โทรสั่งมาหลายๆน่ะ มื้อนี้ที่ส่งให้หกก็ไปเอามานี่
แม่นค่ะพ่อกันบ่ล่ะเป็นแต่พ่อกันบ่ล่ะบัดนี้
หกก็ไปเอามา มันก็จักสิได้เท่าใดแล้วมีนี่ละมีเท่านี้ละอยู่ข้อนี่ละมีเท่านี้
อื ม เบิดแล้วเบิดเลย
เออ เอฟ ซี บอกว่าอยู่ข้อบุญผ้ารวยเนี่ยขอบูชาตัวอยู่ข้อได้บ่ว่าซั่นก็เลยเอามาของข้อไว้เบิดนี่เห็นบ่นี่ อืมบัดนี้เป็นซี่
อืม
ที่แรกปล่อยเลขไปปั๊บคืนนั้นมันบ่คืนวันพระเด้
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยเลขไปปั๊บ ย่ายอันนึง บ่แม่นย่ายนึงดอกหลายคนเลยล่ะอ่านะอ่ายกตัวอย่างแต่ย่ายอันนั้น
อย่าบอกเลยว่าไทบ้านเขาเจ้า
อันละท่านนั่นล่ะที่เพิ่นได้หลายๆแสนงวดเบิ่งนึงหั่นย่ายนั่นล่ะ
อืมปฏิโท
ย่ายที่เราได้หลายๆแสนงวดเบิ่งนึง
แล้วแล้วฝันบอก
เล่าฝัน เล่าฝันบอกว่า มีคน เอาเนื้องัวมาให้ แกมาให้เป็นรถแกมาในเฮียนน่ะ
ป ด
งวดวังนึงเนี่ยขนาดเราบ่ฝันสั่นนี่มีแต่คนเอาของมาล็อกก็แกกมาให้ซื้อดิเรากำลังได้เงินเป็นแสนงวดนี้น่ะฝันว่าเอาใส่รถมาให้เลยเนื้องัวว่าซั่น
ยังไง ปาดที่ตัวเอ้าฝันคล้ายๆกัน
เราก็เลยว่ามั่นใจว่าเลขเสียกผูกข้อตายของอาจารย์เนี่ย
เขา
น่าที่เข้าบนเข้าล่าง
อืม ถ้าเขา
แล้วบัดนี้ให้ไล่พิเศษเนี่ยคือพ่อใหญ่ที่เราไปทำพิธีน้ำอาจารย์นั่นน่ะ พ่อใหญ่มักกะทายกบอกเฮ้ยยังพ่อใหญ่ที่อุปถากอาจารย์น่ะนะ
ฮะ จ้า
เออ เราแหงฝันคัก เราบอกว่า ดึกไปรวดบ่ต้องนั่น เดี๋ยวนี้เราเขามาเราไปบันดุงนี่เดี๋ยวนี้ไปหาลอตเตอรี่ยังบ่ได้ออกมาอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยหนูว่าเราต้องไปหาซื้อไว้แท้ๆเลย
เราฝันดีคักแน่เราเข้าไปบันดุง ไปเขียนตัวเลขมาแนวมาโซ่น้ำแนวพูดตีใดเขามารุ่นสิได้เห็นตัวเลขสิได้รู้จักตัวเลข เขียนตัวเลขไม่น้ำแนวว่าเลขเสียกผูกข้อตัวใดพอดีเราฝันวางซี่พ่อใหญ่อันนี้พ่อใหญ่นี่เราฝันว่ามีคน มาขายงัวให้ เราไปซื้องัวแม่บักงาม โตแดงจึ้งครึ่งแล้วว่างัวที่แดงจึ้งครึ่งว่ามันเลขที่แดงครึ่ง งัวแดงจึ้งครึ่ง แล้วที่นี่เป็นหยังค่อยเฮ็ดให้เรามั่นใจปะนี่เราบอกว่าเราซื้องัวแล้วมีคนเอารถมาใส่ พอดีเขารถมาใส่เราบอกว่าบ่ใส่รถ แน่ ก็เราก็เลยบอกว่าเลขนี่บ่รถแน่นอนเพราะว่าเขาคุ้มสิเอารถมาใส่ข่อยบ่เอารถใส่ ว่าซั่น
จูงเอาบ่
อ่าเราสิจูงเอาเราว่า นั่นล่ะบ้านนี้จูงแล้วบ่จูงบ่ได้จูงกลับความนี้เลขบ่มีกลับเราว่าเราฟันธงการันตีออกตรงๆบนและออกตรงๆล่างงวดนี้สิเข้าฮอดบนฮอดล่างระวังซั่น ว่าเพิ่นความมั่นใจความฝันเราน่ะเรามั่นใจปานนั้นเราว่า
อืม หนูต้องไปหาลอตเตอรี่ไว้แน่ๆเลยเด้นี่
เออ พ่อใหญ่อันนั้นก็จังซี่ล่ะนี่เต็มข้ออากลางซี่ล่ะนี่ก็ได้
บ่
เออเต็มข้ออากลางเราบอกว่าอุ่นใจกันได้คล่อง
ของอาจารย์แล้ว
ไอ้วัตถุมงคลอาจารย์แล้วนี่ให้ว่าบ่เคยพลาด อืมให้ว่าลูกสาวเราว่าได้เมียฝรั่งนี่
แม่นอีหลีค่ะได้สองคนพุ่นน่ะ
ลูกหลานเราน่ะได้เมียฝรั่ง
อืม
นวดอาจารย์
เฉพาะนวดอาจารย์เนี่ย
ว่าซั่น เออ สีนวดอาจารย์นี่แล้วว่าซั่น
ปาด
เออ เปิดตลับนวดเนี่ยให้ว่าบ่รู้จักเบอร์โทรก็แชทมาแชทมาทางเฟซน่ะ
ฝรั่งน่ะ
เออบ่เคยมีฝรั่งแชทเข้ามาในข้อความก็มีฝรั่งแชทเข้ามาว่าซั่นเปิดตลับนวดซื่อยังบ่ได้สี
บ่ในต้องคาถาเลย
ว่าทันได้ต้องคาถาค่าหยังว่าซั่นเราว่ามันแปลกอยู่ดีว่าซั่น
เออ
อ้าวคือเว้าเกินจริงแต่เนาะข่อยบ่ได้เว้าเกินจริงมันเรื่องจริงว่าซั่น ปะโตว่าซั่นดอกมันแม่นอยู่ดอกว่าซั่นดอกว่าบักห้าแสนนี่ข่อยก็มั่นใจย้อนบักห้าแสนนี่ล่ะว่าซั่นดอก แต่ว่าเพิ่นว่าลางคนที่ เอาตัวเลขมาไว้ถ้าโชว์เอ่อ คนที่ถามปลัดขีกมาได้มาแล้วเด้อพ่อพี่น้องแต่ว่ามีบ่หลายอันดอกเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ปลัดขีก เดี๋ยวมีปลัดขีกจักอันนี่ นี่อันนี้มีอันเดียวนะ
มันเอียงคือหัว
เครือเขาหลงหัวพญานาคมีอันเดียว
เออคือพญานาคเนาะ
มีอันเดียวเออเครือเขาหลงหัวไอ้พญานาคมีอันเดียวแต่ว่า เครือเขาหลงเป็นปลัดขิกมีอยู่สามอัน มีสามอันเท่านั้น นี่มีอยู่สามอันเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เครือเขาหลง ร่ำร่ำรวยรวย อืมถูกหวยรางวัลที่สองนี่ วันเถอะแต่ว่า รางวัลที่หนึ่งนี่
เข้าเอา
จองแล้ว อืม แต่งวดนี้สิได้โชคได้ใช้น้ำกันอันนี้ก็ เพิ่นเอาออกมาเฮ็ดให้คนบูชาไปอันนั้นดอกหว่าเพิ่นให้คนบูชา อ่า เพราะว่าเพิ่นสิสร้างอันนั้น เพิ่นสิสร้างกุฏกุฏิต่อเติมกุฏงกุฏินะเอาหันมาเบิ่งตัวเลขดูบัดนี้เดี๋ยวเลี่ยงอันนี้ไว้ก่อน เลี่ยงอันหมู่นี้ไว้ก่อนเด้อนี่เอา เดี๋ยวเลี่ยงมึงจักบาทซะก่อนเลี่ยงไว้ให้ เอฟ ซี ผู้ใดสิเรียกอันใดติ๊กไว้โลดเด้อเขาว่าเบิ่งคลิปแล้วแคปจอปั๊บติ๊กปั๊บไว้โลดเด้อ
เอาใส่อันนี้นะค่อย
อ่า
หมุนใส่กับขางเลข
งาม
ฮะ
เอาเลี้ยงใส่ถาดได้ค่อยงาม
มันบ่เบิดดิต้องเลี้ยงสิละมันบ่เบิดอ่า
ท่านบอก
มันสิบ่เบิดคันเฮาเลี้ยงใส่ถาดมันหลายแนวอันนี้เป็นหัวพญานาคเอาซุ่มลงใส่
เอาเห็นเลขพร้อมเอา
นี่นี่ อ่า เบิ่งเลขนำ
อยากได้ได้แคป
อืม
ได้เบิ่งขังๆจ้ะ
อันนี้ถอดกลุ่มถอดออกกันบัด เออเอาพ่อพี่น้องเด้อมีซ้ำนี่ละมื้อนี้ไปเอาได้มาซ้ำนี่ละเบิดแล้ว เออได้มาซ้ำนี่อาจารย์บอกว่าบาดนี้หลังเลขออกบัดนี้
จังสิมีอีก
ค่อยสิมีอีกหลังเลขออกอันนี้เฮ็ดซ้ำนี่ละเมื่อยแล้วแล้วว่า เมื่อยล้าแห้งแล้วว่าซั่น
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
เอาซ้ำนี่ละว่าซั่นเอาโชคเอาชัยน้ำกันซ้ำนี่ละตัวนี้ตัวของบุญพารวยเด้อนี่แต่ว่ากะ สิเป็นลักษณะแปลกของหมู่คือมุมแมลงท่งไส้ อืมเออ ตึงเอา น้องแมวอันนี้ตะกรุดน้องแมวม้วนสารทางในนี่มีอย่างแน่ตะกรุดน้องแมว อ่ามีน้องแมวมีเครือเขาหลงแล้วก็มีง่าสร้างอยู่ในนี่ซูมเข้าไปก็เบิ่งใกล้ๆให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆซูมเข้ามาใกล้ๆ อ่า เนี่ยในนี่ มีตะกรุดน้องแมวเครือเขาหลงงาช้าง เนี่ย อันนี้ก็ที่มีจักอันนี่มีหนึ่งสองสามสี่ นะมีสี่ห้าอันมีห้าอันเบิดละเบิดเท่านี้นอกนั้นก็ที่เป็นมงคลเครือเขาหลง
ห้า
ให้ว่าทำมาค้าขายก็ดีโชคลาภก็ดี อ่าแล้วก็ โอ้ยจักสิวางไหนเนาะมันดีทุกแนวหั่นล่ะอันนี้เดี๋ยวเห็นบ่นี่ อันนี้ไม่เพิ่นเบิ่งนะแม่อันนี้เลขเชือกผูกข้อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เลขเชือกผูกข้อนี่ เนี่ย ผู้เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับผู้เพิ่นฝันแต่ว่าอาจารย์เพิ่นจักสิว่าจังได
รอมื้ออื่นบ่เพิ่นว่า
อืม เนอ เพิ่นบอกว่ามืออื่นมือฮื้อนี่สิการันตี
อื ม
อ่า แต่ว่าผู้เพิ่นฝันผู้เพิ่นที่ไปเอาน้ำกันน่ะอีพ่อที่เราไปทำพิธีน้ำกันเห็นน้ำกันนี่เพิ่นบอกว่า ไม่ต้องกลับบนเป็นบนล่างเป็นล่างหรือจังใดระหว่างสั่นบนก็ให้มันเป็นบนซะล่างไหนเป็นล่างซะบ่ต้องกลับบ่ขึ้นบ่ลงเพิ่นวางซั่น อืม เอาชัดเจนไปบัดนี้
ค่ะ
อ่าเวลาเวลาเป็นใดพ่อสมมาภาควรไป
เก้านาทีกว่าแล้ว
อ่าคันผู้ใดอยากได้มีซ้ำนี่เด้อครับผมแม่นสิร้อยคนขยาพันคนก็ตาม สิมีผู้ที่มีโชคมีลาภอยู่เท่านี้
ค่ะหมดแล้วหมดเลย
อ่าคนที่จะมีโชคมีลาภคนที่ดวงดีคนที่จะเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่และก็ คนที่สิสมหวังในเรื่อง หน้าที่การงานโชคลาภสิมีซ้ำนี่ล่ะนี่ สิมีซ้ำนี่
เจริญเจริญด้วยโภคทรัพย์ตัวขันมีโชคมีลาภ
ตัวอย่างตัวแนว นี่พวกกระซับพวกกระเงินพวกกระท่องอีหยังตัวอย่างตัวแนวล่ะ
อืม
เออเอามีซ้ำนี่เด้อพ่อพี่น้องเบิดซ้ำนี่ก็คืออาจารย์บอกว่าหลังหวยออก
ค่ะ
ถึงจะทำอีกเพิ่นขอใส่เวลาในช่วงนี้สมาธิสำคัญ เข้าสมาธิเดินจงกรมสมาธิให้เลขเพิ่น
จ้า
เข้าเพิ่นหยังสินะเนาะเอาโอเคเอาซ้ำนี่ตัวเวลาเวลาสมมาภาควรแล้ว
ค่ะ ค่ะควรแล้ว
ผู้ใดอยากได้ก็ กิ่งกลางตามเบอร์โทรอย่าลืมลงเบอร์โทรให้เพิ่นเด้อด้านล่าง ลงเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ย อ่าที่ผู้ใดอยากได้ก็ถือว่าหนึ่งเจ้าได้บูชาวัตถุมงคลสองเจ้าได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเพิ่นอยากต่อเติมกุฏิไอ้เรื่องของเรื่องมีสำนันเด้อเอาซ้ำนี่ละ
ค่ะ